สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เอา นางพญานะฮะพิมพ์เข่าโค้งนะครับ มาให้ชมกันนะครับ ก็ตามภาษาเงาเซียนนะครับ ก็จะมีพระหลากหลายนะฮะหลากหลายตามแต่ จะหยิบมาให้ดูนะครับผมนี่คือ นางพญาเข่าโค้งที่ยังมีสภาพไม่น่าจะผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับ เพราะว่าดูผิวพระก็ จะไม่มีความเงา ไม่มีความเงาคือ จะไม่ผ่านการถูกสัมผัสมาเยอะนะครับ ถ้าถูกผ่านสัมผัส ซึ่งพระบางทีขึ้นเงาๆนะมันเกิดจากการที่ เขาเอาแปรง ปัดนะฮะแปรงแล้วก็ปัดบางคนอยากให้สีเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ใบไม้นะฮะถูถูถูนะซึ่งพระพวกนี้จะทำแบบนั้นก็จะลำบากนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อดินแล้วก็ จะทำให้พระสึกและบิ่นได้นะครับนะฮะนั่นคือเป็นวิธีการที่พวกเล่นพระอยากให้พระเงา มีความเงาหรือว่ามีสีอย่างนู้นอย่างนี้ตามผิวนะครับ แต่องค์นี้นะครับเป็นสภาพเดิมๆทำไมผมถึงบอกว่าเป็นสภาพเดิมดูนะฮะดูหูนะฮะยังมีความคมนะฮะหูตรงนี้จะนะฮะอ่อน งอแทงขึ้นเกือบข้างบนเลยนะครับ ปลาย ตรงนี้เขาก็เรียกว่าอะไรอ่ะจำไม่ได้ละ แล้วแต่นะครับดูตรงนี้แล้วกันนะฮะ เฉียงไปนะครับผมหน้า นะฮะมือแขนก็งอเป็นตะขอนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นตะขอตกกุ้งบ้างเป็นอะไรบ้างก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะฮะเดี๋ยวผมดูความเก่าอย่างเดียวเลย นะดูความคม ของ พระก็ยังมีอยู่ก็คือน่าจะแบบ นะเม็ดแร่ต่างๆ เม็ดแร่ต่างๆเนี่ยนะครับเม็ดแร่นะครับเนี่ยที่จมอยู่ในดิน ในเนื้อพระเนี่ยครับเม็ดแร่นะครับมีบางท่านบอกว่า ไม่เห็นมีเม็ดแร่มวลสารเลยท่านต้องรู้นะฮะมวลสารของนางพญามีอะไรบ้างนะครับอย่าไปทักมั่วๆนะครับอายเขานะฮะ ผมลงไปให้ดูคลิปก่อนนะครับบอกว่าไม่มีมวลสารเลยมวลสารของนางพญามีอะไรนะครับท่านมันก็มีแค่พวกเม็ดแร่เม็ดเนี่ยนะฮะ ต้องหมั่นศึกษานะครับอย่าไปทักมั่วๆอายเขานะฮะ ก็ดูนะฮะรอยตัดตัดเฉียงขึ้นนะครับ รอยตัดเฉียงขึ้นตรงไหนที่มันมีเม็ดก็ขูดออกไปนะครับตรงนี้ก็บินหักไป นะครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยมือนะฮะรอยมือกดแม่พิมพ์ ครับด้านข้างขอบเป็นรอยตัดหมดนะฮะ ทำไมผม <coughs> เอาพระมาแต่ละองค์ไม่เหมือนกันสักองค์คือ ผม ยึดถือตามแนว ตามแนวทางของผมนะฮะเมื่อก่อนตอนที่ผมเรียนปริญญาโทนะฮะเรียนปริญญาโทอาจารย์จะบอกผมเสมอว่า อย่านักศึกษามาเรียน อย่ามาเรียนแล้วจำนะฮะ นักศึกษาเรียนแล้วทำความเข้าใจนะครับพอนักศึกษาทำความเข้าใจนักศึกษาจะรู้มากกว่าการจำนี่คือประโยชน์ของ อาจารย์นะครับประโยคของอาจารย์ที่แนะนำสั่งสอนมานะครับท่านดูเนื้อไปด้วยนะครับผมจะอธิบายให้ท่านดูนะครับนี่ฮะคือความเก่าตามซอกต่างๆ นะฮะซอกแขนนะฮะ ก็จะมีเม็ดแร่ขึ้นมาบ้างตรงหัวก็จะมีบ้างนะครับ นะฮะคือผมจะให้ท่านดูเนื้อไปด้วยนะครับมีความเหี่ยวในเนื้อนะฮะเหี่ยวในเนื้อมีย่นนะครับ ส่วนตำหนิพิมพ์ท่านจะมาเอาอะไรกับพระดีเนื้อดินนะฮะเนื้อดินแล้วก็กด ผ่านฝังไว้ในขี้ดินถูกันบ้างอะไรกันบ้างมันมีหลุดมีร่อนหมดแต่สิ่งที่ มันจะให้เราเห็นก็คือความเก่าและธรรมชาตินะครับธรรมชาติผ่านกาลเวลานะครับ มาพูดถึงว่าทำไมพระแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันแล้วทำไมเรายังคิดว่ามันเป็นพระแท้ เนี่ยผมถึงได้ยกตัวอย่างคำอาจารย์ที่เคยสอนมาให้เรียนรู้ นะฮะให้เรียนพยายามเรียนรู้มากกว่าการจดจำผมยกตัวอย่างนะครับถ้าเราจดจำว่า รถยนต์คือรถปิกอัพเราก็จะจำว่า รถยนต์มันต้องมี กระบะข้างหลังคือเหมือนปิกอัพนะฮะ พอเราไปเห็นรถเก๋งเราก็จะไม่รู้ละว่านี่มันคือรถยนต์ เราก็จะบอกว่าอ๋อนี่ไม่ใช่หรอกเพราะมันไม่มีกระบะเนี่ยฮะคือถ้าเราพยายามเรียนรู้อะไรก็ตามแล้วเราพยายามจะจำอย่างเดียว นะครับพยายามจะจำอย่างเล่นพระก็พยายามแต่จะจำเนื้อหา ตำหนิ พิมพ์ที่เขาเขียนมา ในยังไงอ่ะ แค่ไม่ถึง 40-50 ปีที่คน เข้ามาชี้ตำหนิพิมพ์แต่ว่าพระมันเกิดมาตั้งหลายร้อยปี ท่านก็ยังจะไปเชื่อตำหนิพิมพ์ที่คน เกิดมาแค่ไม่ถึง100 ปี มาชี้ตำหนินะครับโอเคครับผมมันไม่ใช่ว่ามันจะไม่ถูกต้องเสมอไปมันก็เป็นแนวทางและไกด์ไลน์ให้เรารู้นะครับว่า มันก็อย่างเงี้ยทุกคนไม่ใช่ว่าผมจะไม่ยอมรับนะครับ ข้อมูลดีๆที่เขาสั่งสอนแนะนำมาอย่างเนี้ยมันต้องมีลายนิ้วมือกดนะหรือว่าอย่างงานนี้ รอยตัดอย่างนั้นอย่างนี้โอเคผมเชื่อเพราะว่าผมไม่ได้เชื่อทั้งหมดว่าจะต้องมีตำหนิพิมพ์แต่ผมเชื่อ ในคำกล่าวที่ว่ามันควรจะเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นแล้วทีนี้นะครับเราไปดูพระองค์ไหนก็ตามนะครับ เราไม่ได้ดูตำหนิพิมพ์ทุกอย่าง เรามาดูองค์รวมนะครับ ดูองค์รวมนะครับ แล้วเราจะเข้าใจนะครับตกผลึกเองนะครับ ว่าพระแท้ๆนะครับ พระแท้ๆมันอาจจะ ไม่ได้มีอะไรเหมือนกันซะทุกอย่างนะครับ อย่างองค์นี้ผมให้ดูเนื้อนะฮะ ดูเนื้อนะครับ สีสันของเนื้อก็อยู่ที่อุณหภูมิของการเผาไฟอีกทีหนึ่งนะครับ เผา อุณหภูมิช่วงเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ จะเป็นสีอะไรอะไรงั้นผมไม่รู้นะ เพราะว่าผมไม่ได้ไปอยู่ในเตาด้วย ผมไม่รู้ว่าองค์นี้ผ่านกี่องศานะครับ <laughs> ต้องขอก็พูดจริงๆนะฮะ พูดจริงๆ ผมไม่รู้จริงๆ แต่มันเป็นข้อมูลอย่างนี้คือเนื้อดินแต่ละชนิดเนี่ย ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ถ้าเผาไม่เยอะมันก็จะออกแดงๆนะฮะ เหมือนอิฐเราทั่วไปเผาให้แข็งให้แห้งนะฮะ สีเขียวออกจะเผาอุณหภูมิอาจจะสูงขึ้น สีดำอาจจะเป็นยังไงนะครับ เราไปศึกษาเพิ่มเติมนะฮะ ขี้เกียจพูด ผมพูดไปผมก็งงตัวเองนะครับ ก็ดูเองนะครับ ดูเนื้อหาดีกว่านะครับ พูดกันเล่นๆหยอกๆนะครับ แก้เครียดแก้เซ็งไปนะฮะ ส่วนมวลสารเนี่ยฮะ เนี่ยมวลสารหรือว่าแร่ต่างๆนะครับ มีทั้งขาว มีทั้งทับทิม สีขาวขุ่นนะฮะ ก็จะอยู่ในเนื้อพระนะครับ ซึ่งนะฮะ มันมีให้เห็นนะครับ เดี๋ยวจะถามมาทักในคอมเมนต์บอกว่าไม่เห็นมีมวลสารเลย ก็นี่แหละครับ คือมวลสารของพระสมเด็จพระนางพญานะครับ ก็ดูไปนะครับ ไม่ว่ากัน เอามาคุยให้กันฟังนะฮะ พอสนุกสนานนะครับผม เนี่ยคราบกุนะครับ คราบนวลดินต่างๆนะผิวพระเหี่ยวแห้งอย่างนี้นะฮะ แห้งเลยนะฮะ แห้ง ดูตรงคอก็จะเห็นนะครับ เนี่ยหูนะครับ คมมากนะฮะ หูเนี่ยคมมากเลยนะครับ องค์นี้ถือว่า ติดชัดคมนะครับ ดูกระจังนะครับ หัวเขาเรียกว่าอะไรชฎาหรือเปล่า ไม่รู้อะแล้วแต่ใครจะเรียกแล้วกันนะ ผมไม่สันทัด เรื่องภาษาพวกนี้หรอกนะครับ จะมาแขนผมก็เรียกแขนหรอก ไม่ต้องมาพระพหงพระหาอะไรนะ จำไม่ได้ครับ บอกกันตรงๆนะฮะ ก็ดูความคมนะครับ ดูความคม ดูตรงคางคอนะครับ ก็จะมีเส้นคออยู่2เส้นนะครับ วิ่งลงมาชนสังคตินะครับ เนี่ยนะครับ ดูเนื้อนะครับ เนื้อแบบนี้นะฮะ เหี่ยวย่นนะครับ เหี่ยวย่น เนี่ยดู ใครชอบก็อาจจะคิดว่าสวยเลยนะครับ ใครไม่ชอบก็ว่าเฮ้ยพระเก๊ก็แล้วแต่ท่านไม่ว่ากันนะ เพราะว่าไม่ใช่พระท่านเป็นพระผมนะครับ ผมคิดว่าแท้ผมถึงเก็บไว้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับผม แล้วเรื่องราคานะครับ เรื่องราคาบางคนจะคิดว่าพระแท้ต้องแพงอย่างนั้นอย่างนี้มันอยู่ที่ความชอบนะครับ อยู่ที่ความชอบจริงๆ ผมปล่อยพระหรือเปิดแบ่งปันให้แต่ละคนก็แล้วแต่อารมณ์ผมอะ แล้วแต่ด้วยนะครับ จริงๆนะครับ จริงๆ ผมอยากให้ถูกผมก็ให้ไปถูกๆ ให้เท่าทุนด้วยซ้ำไปบางทีนะครับ อยากจะให้แพงๆก็แล้วแต่นะครับ แต่ อยู่ที่คนด้วยนะฮะ อยู่ที่คนด้วย อยู่ที่ระหว่าง คนสองคนที่จะมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันยังไงนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าพระแท้ต้องเป็นหลายล้าน10 ล้านนั่นมันเป็นระดับพวกเศรษฐีเขาเล่นกันนะครับ ส่วนระดับล่างๆเราก็พอ เปลี่ยนมือกัน แค่นั้นมันก็มีความสุขแล้วนะครับ มันก็มีความสุขแล้วนะครับ น่าจะดูเนื้อหาสาระครบถ้วนแล้วนะครับผม โอเค อยากจะเอาองค์นี้มาทำคลิปหลายวันแล้วนะครับ แต่ไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยนะครับ วันนี้ก็ ช่วงเช้าก็นั่งเขียนแบบให้ลูกค้านะครับ นั่งเขียนแบบ ให้ลูกค้าเสร็จก็ไป รอรับสั่งเหล็กมาทำเสาเข็มก็ไปรับ เหล็กมา ลงโกดังเสร็จก็ตีรถกลับมาก็มานั่งทำคลิปให้ดูเนี่ยนะครับ ข้าวไม่ได้กินนะฮะ กินต้มมาม่าอย่างเดียวเลยครับวันนี้นะครับผม อยู่แบบง่ายๆนะครับ อยู่แบบง่ายๆ โอเคครับผม หวังว่า จะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ใครรู้แล้วก็ ต้องขออภัย ใครไม่รู้ก็เป็นแนวทางได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ขอบคุณนะครับที่ ยินดีรับดูรับฟังนะครับ ถ้าใครเห็นว่ามันไม่เกิดประโยชน์ต่อท่านก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่พูดจา ให้หนวกหูนะฮะ <laughs> แต่ผมหวังดีนะฮะ หวังดีนะครับ อย่างน้อยๆ ท่านได้ดูของผม ถ้าท่านไม่คิดว่าเป็นพระแท้ท่านก็ได้ดูพระเก๊นะฮะ มันไม่เสียนะฮะ อย่างน้อยท่านมาเจอแบบนี้ ถ้าท่านคิดว่าพระเก๊ท่านก็จะได้ไม่เช่านะครับผม แต่ถ้าท่านดูแบบนี้ว่ามันเป็นพระแท้ มันก็เป็นดาบสองคมแหละครับ เป็นดาบสองคม ถ้าดูเป็นเก๊ท่านก็ไม่ต้องเล่นพระแบบนี้ ถ้าท่านดูแท้ท่านก็มาเล่นพระแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากการเล่นพระนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ